สวัสดีค่ะ น้องสายรุ้งมาจาก itruemart ดอท คอม นะคะ วันนี้จะไปส่งของให้กับผู้โชคดีค่ะ ตามมาเลยค่ะ พี่คะ พาหนูไปที่บ้าน เลขที่ เก้าทับหนึ่งหนึ่งสามหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านคุณปานีสมัครชัย เข้าไปด้วยกันเลยค่ะ เซอร์ไพรส์ค่ะ ส่งสินค้าจาก ไอทรูมาร์ท ดอท คอม ค่ะ
ขอบคุณไอทรูมาร์ทที่เซอร์ไพรส์วันนี้ และพี่ดีใจที่น้องมาส่งของถึงบ้านค่ะ